สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูศิลป์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วยฤดูฝนกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ เดี๋ยวเรามา ขยับร่างกายเพื่อบริหารสมองของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถทำตามครูศิลป์ไปได้เลยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ลมพัดเบาๆ แล้วค่อยแรงขึ้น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  ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เปียกฝนเล็กน้อย เดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ย ฮัดชิวฮัดชิว เด็กๆจ๋า ทำตามคุณครูได้ไหมคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ ว่าก้อนเมฆเวลาฝนตกจะมีสีอะไร ค่ะ สีเทาดำๆใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเห็นก้อนเมฆสีเทาๆดำๆแล้วแสดงว่าฝนกำลังจะตก หรืออาจจะมีลมพัดมาอย่างแรง หนาว ค่ะ แล้วฝนก็ตกลงมา ฝนตกลงมาอย่างแรงเลย แล้วเด็กๆคิดว่า เมื่อฝนตกแล้ว เด็กๆจะมีอุปกรณ์อะไรคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กๆเปียกฝน ค่ะ มีร่ม เสื้อกันฝน แล้วก็รองเท้าบูทใช่ไหมคะ ครูเชื่อว่าที่บ้านของเด็กๆก็มีอุปกรณ์ร่มแล้วก็เสื้อกันฝนและรองเท้าบูทอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วอีกอย่างนะคะ สัตว์อันตรายที่จะมาพร้อมกับฤดูฝน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าตัวอะไร ค่ะ นั่นก็คือพี่งู พี่ตะขาบ ถ้าเด็กๆเห็นแล้ว เด็กๆอย่าเข้าไปใกล้หรือว่าไปจับนะคะ กลัวจะกัดเอา สัตว์เหล่านี้นะคะ มีพิษ อันตรายอาจถึงชีวิตเลยนะคะ สัตว์พวกนี้นะคะ ชอบมาเกาะหรือไต่มาตาม กำแพงบ้าน หรืออาจจะมาซ่อนตัวอยู่ในรองเท้าของเด็กๆก็ได้นะคะ ฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะสวมใส่รองเท้าให้เด็กๆสังเกตที่รองเท้าก่อน เคาะเอารองเท้ามาเคาะ เอารองเท้ามาเคาะก่อนที่จะสวมใส่ นะคะ เมื่อเคาะเสร็จแล้วไม่มีตัวอะไรหรือว่าไม่มีอะไรที่ผิดปกติ เด็กๆก็สามารถสวมใส่ได้นะคะ ที่สำคัญครูศิลป์เป็นห่วงเด็กๆ อย่างมากเลยถ้าฝนตกแบบนี้นะคะ เด็กๆอย่าออกไปเล่นน้ำฝนนะคะ เดี๋ยวจะไม่สบาย นะคะ ถ้าเด็กๆเผลอออกไปเล่นน้ำฝนแล้ว เด็กๆต้องรีบกลับเข้ามานะคะ อาบน้ำสระผมชำระล้างร่างกายให้ของเรานะคะ ให้สะอาดเลยเพื่อป้องกันที่เชื้อโรคที่ไวรัสร้ายนั่นเองค่ะ แล้วก็หาเสื้อผ้ามาสวมใส่ให้อบอุ่น ดื่มน้ำอุ่นด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพของเด็กๆเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะครูศิลป์เป็นห่วงนะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ